นะวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีที่ผมแล้วก็ทีมงานจะได้มาฟังปัญหา เมื่อกี้เดินมาระยะทางร้อยกว่าเมตรก็ได้เจอปัญหาเยอะไปหมดเมื่อปัญหาเรื่องของราคาพืชผลตกต่ำนะครับข้าวโพดนะครับปาล์มนะครับแล้วก็เรื่องของการเลี้ยงสัตว์แล้วก็แน่นอนครับเลี้ยงแล้วก็ต้องมีตลาดส่งตลาดส่งออกที่ดีทำให้ราคาดีทำให้พี่น้องมี รายได้ที่สูงขึ้น